แต่กินได้ หลายเติบ หลายนี่2 โลเหลือนะคะ หวานแค่ไหนค่ะ แล้วก็มีน้ำเต้าขวดนะคะ นี่นะเราเอามาให้ โอ้น้องสาวเอามาให้ ตัวตีปิด น้องสาวเอามาให้นะคะ ผัดได้แกงเลียงได้ทำไรได้เปแกงส้มกุ้งก็อร่อยนะคะ นี่ก็ลูกตอ ลูกตอก็เอามาให้เหมือนกันนะคะเจ้านี้มาพร้อมกับ ลูกกำนะคะ ลูกกำหวาน หลายอย่างนะคะ ไอ้นี่ก็อย่านัดปีเศร้ากวากไม้ 3 ลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้ไว้กวน ลูกตอนเก็บการต้มจะเลย เยอะนะคะ ลูกกำนี่ก็หวาน